รีวิวพัดลมนักบินอวกาศ ตัวที่เรียกได้ว่าดังที่สุดใน TikTok ตอนนี้เลยค่ะ ทนกระแสความปังน้องไม่ไหวจริงๆเลยทุกคนเลยต้องได้ไปจัดมาให้ทุกคนดูวันนี้เขาจะมีให้เลือก 2 สีนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำอันนี้วิวทดลองใช้มาแล้วครึ่งวันนะคะถือว่าน้ำหนักเบาไม่หนักคอเลยค่ะจะเอาวางกับพื้นด้านใต้เขาก็จะมียางกันลื่นมาให้ช่องที่ลมออกของเขามันจะอยู่ตรงด้านบนหัวตรงนี้นะ
ช่อง
และที่ทุกคนเห็นว่าช่องมันเอียงๆอ่ะเวลาเอาแขวนนะคือลมมันก็ออกตรงหน้าเราพอดีก็สามารถที่จะหมุนได้ด้วย
เลยนะ
ตัวสายซิลิโคนที่เขาแถมให้มาคือนิ่มดีเลย แล้วก็ปรับได้ 2 ระดับสำหรับสายชาร์จที่เขาให้มาก็จะเป็นสายชาร์จ Type C นะคะ พูดถึงในเรื่องความแรงเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูคือเป่าจากระดับที่ถ้าเราเอาแขวนที่คอเลยนะ
นี่
ความแรงปรับได้ 3 ระดับอันนี้จะเป็นระดับที่ 1 นะคะ ก็จะได้ feel แบบหน้าม้าปลิวบางๆเบาๆ ทีนี้ปรับความแรงขึ้นมาเป็นระดับ 2 เริ่มแล้วนะ หน้าม้าเริ่มเปิดแล้วนะทุกคนไปจะเป็นความแรงระดับที่แรงที่สุดคือเบอร์ 3 ค่ะเรียกได้ว่าหน้าม้าปลิวกระเจิงกระจายกันไปเลยเนี่ยน้องเลิศนะ
เรียก
ถือว่าสมฐานะที่น้องได้เป็นตัวตึงนะตอนนี้ค่ะ เวลาที่เราเอาคล้องคอเนี่ยจริงเหมือนเป็น accessory ชิ้นหนึ่งได้เลย จะตามกดสั่งที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น